อาหารช่วยเสริมภูมิคุ้มกันหน้าหนาว คลิปนี้เรามีอาหารเสริมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเราเมื่อเข้าสู่หน้าหนาวมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ไขมัน ไขมันให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และเป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเพศ และฮอร์โมนต้านเครียด การบริโภคไขมันที่ดีย่อมส่งผลให้ภูมิต้านทานร่างกายแข็งแรง ซึ่งไขมันที่มีประโยชน์พบในปลา อะโวคาโด รำข้าว และธัญพืชต่างๆ เห็ดชนิดต่างๆ เพราะเห็ดมีสารสำคัญมากมายอาทิเช่น โพลีแซคคาไรด์ซึ่งช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวได้ดี หรือสารเบต้ากลูแคนที่มีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งและรักษาแผลติดเชื้อ วิตามินซี วิตามินซีในผักและผลไม้รสเปรี้ยว ถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายของเรา โปรไบโอติก หรือจุลินทรีย์ชนิดที่ดีในผลิตภัณฑ์โยเกิร์ต ที่สามารถช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวที่เยื่อบุผนังลำไส้เล็กส่วนปลาย ให้ตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันและการอักเสบได้ วิตามิน เอ วิตามิน เอ จะช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวและเพิ่มความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาว เราสามารถรับวิตามิน เอ ได้จากน้ำมันตับปลา แครอท ผักโขม มะเขือเทศ เสาวรส บรอกโคลี เป็นต้น ช่วงอากาศหนาวๆ คงไม่มีอะไรดีไปกว่าเคล็ดลับดีๆ ในการอบอุ่นร่างกายของเราด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์อีกแล้วนะคะ หวังว่าสิ่งที่เรานำมาเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์เมื่อร่างกายของเราต้องการความอบอุ่นนะคะ ลองทำกันดูค่ะ